สวัสดีครับทีวีตัวนี้ เสียบปลั๊กปุ๊บปกติแล้วทีวีเสียบปลั๊กปุ๊บมันจะต้องมีไฟ standby ขึ้นนะต้องมีไฟแสดงสถานะขึ้นติดขึ้นมาแล้ว แป๊บนึงนะครับ กดขึ้นมาปึ้ง ไฟมันจะพริบ กระพริบแล้วหาย แสงมีป่ะแสงเรืองๆมีป่ะ ไม่มีไม่ขึ้นถ้าเราปิดไฟจะติดแดง standby ถ้าเราเปิดปุ๊บไฟมันจะดับ ดับปุ๊บจอมันต้องติดขึ้นมาเสียงต้องมี ต้องติดต้องมีเสียงต้องมีเสียงซ่าอันนี้เงียบกริบเลยนะครับเงียบเลย เดี๋ยวเราจะมาดูว่าอาการนี้มันมีปัญหาตรงไหน ถ้าหลักๆก็คือวิเคราะห์ง่ายๆคร่าวๆก่อนก็คือเมนบอร์ดนะ เมนบอร์ดแต่เมนบอร์ดจะทำงานได้ต้องมีภาคจ่ายไฟทำงานจ่ายไฟให้สมบูรณ์ก่อนแต่ประเด็นในการนี้ มีความเป็นไปได้ทั้งสองกรณีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดแล้วก็เช็คไฟดูนะ ถ้าลองไว้สักหน่อยนะครับ นี่ก็คือชิ้นส่วนส่วนประกอบภายในของทีวีส่วนนี้ก็คือเมนบอร์ดนะครับ ตรงนี้ก็เป็น power supply ที่เป็นบอร์ดจ่ายไฟอันนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ T-con หรือการ์ดจอนี่ก็คือจอทั้งหมดโครงสร้างก็คือบอร์ดจ่ายไฟเมื่อเราเสียบปลั๊กไฟปุ๊บนะครับเราเสียบปลั๊กไฟปุ๊บไฟ AC จะเข้ามาเลย AC เข้ามาก็จะมาผ่านกระบวนการของ switching นะครับมาผ่านระบบ switching การทำงานภาค switching แล้วก็จ่ายไฟออกมาเป็นไฟ DC โวลต์ต่ำจ่ายเข้ามาเลี้ยงที่ส่วนของเมนบอร์ด ตรงนี้นะครับเข้าตรง connector เมนบอร์ดก็จะการทำงานของเมนบอร์ดก็คือเมื่อมีไฟเข้ามาปุ๊บไฟเลี้ยงตอนแรกก็คือไฟที่จ่ายมาเลี้ยง CPU นะครับ CPU คือ Microprocessor จากนั้น Microprocessor ก็จะสั่งคำสั่งเพื่อเข้ามาเปิดให้ภาคจ่ายไฟหลักจ่ายไฟออกมาเดี๋ยวเราจะวัดดูว่าไฟเลี้ยงที่มาเข้าเมนบอร์ดเนี่ย นะครับมีไหม ถ้าเราดูจากการแสดงผลของ LED ตอนเริ่มก็คือไฟแสดงผลตรงนี้ไฟ standby เนี่ยนะครับมันติดอยู่นะไฟที่หน้าเครื่องเนี่ยไฟมันติดแต่พอเรากดเปิดปุ๊บมันจะดับเดี๋ยวเราจะมาวัดดูว่าไฟมันหายไปอะไรหรือเปล่านะเสร็จแล้วก็ถ้าไฟชุดนี้มีเวลาเราสั่งงานปุ๊บไฟมันออกมาไหมหายไปไหมนะไล่ตาม step เลยนะอย่างนี้แล้วกันผมจะวัดไฟ AC 220 โวลต์เข้ามาที่ปลั๊กตรงนี้เข้ามาที่ connector ผ่านฟิวส์ผ่านชุดกรองความถี่มาที่ไดโอดแปลง AC 220 โวลต์แปลง AC 220 โวลต์เป็น DC มันก็ได้ไฟ DC ออกมานะครับเสร็จแล้วไฟ DC ก็จะส่งเข้ามาที่ capacitor ชุดนี้วงจรชุดนี้น่าจะไม่มี PFC นะดูแล้วเพราะตัวนี้ก็เป็นหม้อแปลงแรงดันสูงอันนี้หม้อแปลงไฟ standby เดี๋ยวเราจะวัดที่ไดโอดไฟที่ไดโอดเนี่ยมันจะเป็นไฟ DC ถ้าเราวัดขอบสองข้างมันจะเป็นไฟ DC นะครับDC ประมาณ300นะเราจะวัดดูไฟ DC ก่อนนะครับ เสียบแล้ว เสียบปุ๊บไฟเข้าเลยนะครับ ระวังนะ ใครที่จับไฟ เนี่ยขึ้นมาแล้ว อันนี้คือ 300 โวลต์ เราตั้งพันเลยนะครับ หมายถึงว่าถ้ามันขึ้นมาเต็มนี่คือพัน อันนี้มันขึ้นมาประมาณเลย 2 มาครึ่งหนึ่งอยู่ระหว่าง2กับ 4 ก็คือ 3 นะครับ ดูนะ มันไฟตรงนี้คือ 300 โวลต์ได้ 300 โวลต์ละ จาก 300 โวลต์ปุ๊บ วัดไฟทางออก อันนี้มาวัดไฟทางออกเนี่ยนะครับ ไฟทางออกนี่เดี๋ยวขอปิดสวิตช์ก่อน เดี๋ยวก็ออก ไฟทางออกเนี่ยมันจะมีไฟออกมาหลายชุด เราถอดออกมาปุ๊บเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเพจ ก็จะมีอะไรบ้าง 12 โวลต์ 12 โวลต์ ground 3.5 3.5 อย่างนี้นะครับ เราจะวัดไฟ 3.5 โวลต์ นับลงมาถ้าจากแถวนี้ก็ 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณขา7ขา8ต้องมีไฟ 3.5 โวลต์ เวลาวัดแล้วก็วัดเทียบกับ ground นะ เอาสายดำตัวนี้ เอาสายดำเนี่ย จับกับ ground ก็คือโครงเครื่องนี่แหละนะ โครงเครื่องตรงไหนก็ได้อ่ะ ขานี้แล้วกันนะครับ ขายึดน็อตตรงนี้นะ อันนี้นะครับ จับโครงเครื่องนะเป็น ground หรือขั้วลบ เมื่อกี้ขาที่เท่าไหร่ นับมา 1 2 3 4 5 6 7 8นะ7กับ 8 1 2 3 4 5 6 7กับ 8 จะเป็นจุดเดียวกัน แล้วว่าตรงนี้ เราจะดูว่าไฟ 3.5 โวลต์ออกมาหรือเปล่านะ ตั้งที่ 10 โวลต์ ไฟขึ้นมา 3.8 โวลต์ switching นี้ทำงานนะครับ ชุดไฟต่ำนี้ทำงาน ชุดนี้นะชุดนี้ทำงานจ่ายออกมานี่นะ เป็นไฟ 3.5 นะ มีไดโอดอยู่ตัวเดียวนี่แหละนะครับนี่เห็นไหมชุดนี้จ่ายไฟออกมา 3.5 โวลต์ ส่วนชุดนี้จ่ายไฟออกมา 12 โวลต์ เรามาวัดชุดนี้ 12 โวลต์มีไหม 1 2 2 3 4 ชุดนี้ 12 โวลต์หมดเลยนะครับ เราจะต้องทำการเปิดชุด 12 โวลต์ไม่ออกนะฮะเราวัดตรงนี้เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มสวิตช์สัมผัสที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ power on นะไปตรงจุดนี้เรากดปุ่ม power on ไฟไม่ออกเลยเสร็จแล้วปัญหาก็คือว่าไฟออก 3.5 โวลต์มาเลี้ยงเมนบอร์ด CPU นี่ได้นะครับสาเหตุส่วนหนึ่งที่มันไม่ออกเพราะว่าเราถอดตัวนี้ออก เราถอดตัวนี้ออก พอถอดตัวนี้ออกปุ๊บเนี่ยเมนบอร์ดมันจะสั่งงานออกมาให้เปิดไฟ 12 โวลต์ พอถอดออกปุ๊บคำสั่งให้เปิดไฟจ่าย 12 โวลต์มันก็ไม่มี มันก็ไม่ออก ถอดปลั๊กออกกัน เสียบเลย อ่ะ เดี๋ยวเสียบดูใหม่นะครับนี่ไฟ 3.5 โวลต์มีนะดู 12 โวลต์นะครับ 2 โวลต์จะออกไหม ไม่มีอะไรโชว์ขึ้นมาเลย เวลาเราปิดตรงเนี้ยหมายถึงว่าเราปิดเครื่อง เราปิดเครื่องปิดทีวีอ่ะมันก็จะเหลือไฟชุดนี้ไว้ชุดเดียวชุด 3.5 โวลต์พอเราเปิดสั่งเปิดกดปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะกระพริบปุ๊บแล้วมันจะสั่งให้ไฟ 12 โวลต์จ่ายปุ๊บแล้วก็มาวัดดูว่าไฟ 12 โวลต์จ่ายไหม จับ ground สายจับ ground แล้วก็เครื่องมาวัด ไม่มีไฟ 12 โวลต์เลย เดี๋ยวเราจะถอดชุด supply ตัวนี้ออกมาดูนะครับ แต่โดยหลักแล้วเมนบอร์ดน่าจะสั่งอ่ะเราสงสัยเราก็วัดดูก็ได้นะครับวิธีวัดว่าเมนบอร์ดสั่งให้ชุด 12 โวลต์จ่ายหรือเปล่าเนี่ย เราดูจากขานี้ ขาล่างสุดนี้คือขา power on นะ power on หมายถึงว่าถ้าเรากดเปิดเครื่องเมนบอร์ดจะส่งคำสั่งหรือจ่ายไฟออกมาที่ขา power on เพื่อมาเปิดให้ชุดนี้ทำงานนะครับ ตอนนี้คือไฟมันมีอยู่แล้วที่ประมาณ 3.5 โวลต์นะขา power on นี่มีไฟ 3.5 โวลต์เดี๋ยวผมจะลองปิดดูนะครับ นี่ปิดตกแล้วใช่ไหมครับนี่คือเราปิดไฟจะตกลงมาที่ศูนย์เราเปิดนะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่คือเมนบอร์ดสั่งปกติ แต่ว่าชุด switching ชุดนี้ไม่ทำงาน ปัญหาอยู่ที่ชุดนี้นะครับ สรุปก็คือว่าพอเราเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยไฟชุดนี้จะทำงานทันที จ่ายไฟออกมา 3.5 โวลต์เข้ามาเลี้ยงเมนบอร์ดเรียกว่า CPU หรือ Microprocessor เสร็จแล้วเมื่อเรากดสั่งงานให้มันเปิด CPU จะสั่งไฟออกมาที่ขา power on ให้มีไฟประมาณ 3.5 ไฟตัวนี้จะมาสั่งเปิดให้ชุด switching ชุดนี้ทำงาน ถ้าชุดนี้ทำงานได้ ไฟก็จะจ่ายออกมาได้ 12 โวลต์ 24 โวลต์นะครับ 12 กับ 24 แต่ตอนนี้สั่งแล้วแต่ไฟไม่จ่ายบอร์ดอยู่นี้นะครับ บอร์ดชุดนี้นะ เราจะถอดมาเช็คดูว่าเสียหรือเปล่า หรือมีอะไรยังไงนะ อะไรเสียนะครับ ก่อนที่เราจะถอดแผงออกมาเนี่ยนะครับ อย่าลืมว่าบางทีไฟมันจะค้างอยู่ที่ capacitor หลายร้อยโวลต์นะครับ ก่อนอื่นให้เราทำเนี่ยเอามิเตอร์วัดดูว่าไฟค้างมีหรือเปล่านะ ถ้าวัดแล้วไม่มีก็คือโอเคนะอันนี้เราถอดได้อย่างปลอดภัย เมื่อไฟไม่ค้างแล้วก็สบายๆนะพลิกขึ้นมาเลย ไม่มีไฟค้าง เมื่อไม่มีไฟค้างมันก็ปลอดภัย ในการซ่อมเนี่ยจะไม่เสียบไฟนะครับถอดออกให้เลย ถอดออกเลย เราจะทำการเช็คโดยการใช้มิเตอร์ วัดความต้านทานเป็นหลักนะครับเราจะวัด เพื่อไม่ให้ประมาทนะครับแล้วก็วัดว่าไฟฟ้ามองไม่เห็นนะครับ เราต้องใช้เครื่องวัดเท่านั้นถึงจะรู้ว่ามีไฟค้างอยู่เปล่าคิดมันเป็นเกลืออยู่เหมือนกันเนาะ เราจะวัดโอห์มดูนะว่าไฟบวกเข้ามานี่เนี่ยมันจะเป็นเกลือมันจะสกปรกเวลาเราวัดแล้วมันจะไม่ขึ้นนะครับปรับให้มันเป็นศูนย์ก่อน วัดจุดนี้กับจุดนี้มันจะต้องขึ้นศูนย์ เป็นการเช็คจุดว่าไฟมันมาถึงหรือเปล่านะครับ ต่อมานี่แล้วก็เข้าขดลวดอย่างนี้นะครับขดลวดตัวนี้คือขดลวดตัวใหญ่นะขดลวดตัวใหญ่ นะเพราะฉะนั้น ไฟด้านนี้คือบวก ตัวนี้ไฟบวก เราวัดปุ๊บมันเข้ามาที่ขดลวดได้แสดงว่า ขดลวดชุดหม้อแปลงชุดนี้ ไฟมาถึงนี่แล้วนะพอมาถึงนี้ก็ออกมานี่ออกมานี่ก็เข้ามาที่ตัว IC switching ตัวนี้นะครับ IC หรือ MOSFET เราดูก่อนเป็น MOSFET นะครับ MOSFET ตัวนี้เดี๋ยวว่าไฟมันมาถึงแล้ว แต่ประเด็นก็คือชุดนี้คือชุดที่ไม่จ่าย แต่ชุดนี้คือชุดที่จ่าย ถ้าชุดจ่ายก็เหมือนกันนะไฟมันก็จะออกมานี่นะแต่ชุดนี้ทำงานชุดนี้ทำงาน ขณะที่ไฟ จุดเดียวกันเนี่ย มันก็มาถึง MOSFET ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า MOSFET ไม่ทำงาน MOSFET เสียไหมส่วนใหญ่แล้วถ้าเสียมันจะช็อตนะครับ วิธีวัดก็คือวัดอย่างเงี้ยนะวัด MOSFET ก็ตั้งคูณหนึ่งจะต้องไม่ช็อตอาจจะขึ้นบ้างเล็กน้อยนะอย่างนี้นะครับขา drain กับขาซอสมันจะขึ้นสูงครั้งหนึ่งขึ้นต่ำครั้งหนึ่งนะ drain กับ source ขา gate เนี่ยจะวัดกับขาหนึ่งเนี่ยก็ไม่ขึ้นนะ แต่ในวงจรอาจจะกระดิกนิดนึงเพราะว่ามันมีตา มันมี R มีไดโอดมีอะไรต่ออยู่ก็คือว่าชุดนี้ไม่ทำงาน MOSFET ไม่ช็อตขดลวดไฟมาถึงเรียบร้อย MOSFET ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ตัดต่อไฟผ่านขดลวด เพื่อให้ขดลวดหม้อแปลงเนี่ยทำงานจ่ายไฟออกมาฝั่งนี้ ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือ IC พันบิตหรือ IC ตัวสร้างพันให้กับ MOSFET ให้ MOSFET ทำงาน IC สีหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนอื่นให้เราวัดทางโหลดก่อนนะครับคำว่าโหลดคือเนี่ยหม้อแปลงที่นี่มันจ่ายไฟออกมาเนี่ย จ่ายไฟออกมา เราดูว่ามันมีอะไรช็อตหรือเปล่า มีอะไรช็อตไหมเราวัดดู วิธีเช็คช็อตก็เช็คง่ายๆ ก็เช็คที่ C เนี่ยนะครับ วัดที่ C แล้วก็วัด 42 โวลต์ ขึ้นค้างไม่ขึ้นค้างก็คือไม่ช็อตนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่หาดูก่อนนะครับว่ามันเสียที่ตรงไหน จะต้องไล่เช็คดู จุดนี้คือคำสั่ง power on นะผ่าน R ผ่านทรานซิสเตอร์เข้ามาผ่าน opto couple ตรงนี้ข้ามมาฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีอุปกรณ์มีวงจรต่ออยู่ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ คือถ้าเราเจาะลงไปว่าตรงไหนมีปัญหาให้เราปูพรมในการวัด แต่ในขั้นตอนนี้สังเกตเห็นว่ามันมีรอยของแผ่นปริ้นนะ เดี๋ยวเอากล้องซูมเข้ามาดูเนาะดำๆเป็นเกลือเนี่ย จะเอาคัตเตอร์ขูดดูนะว่ามันขาดไหมเพราะว่าปริ้นพวกนี้ถ้าเกลือกัดมากๆที่มันขาดได้นะขูดดูถ้าไม่ขาดก็ไม่เป็นไรนะ เราจะได้หาจุดอื่นต่อ ดูแล้วก็ไม่น่าขาดนะครับ เพราะทองแดงมันใหญ่เส้นใหญ่อยู่ น่าจะไม่ขาดนะ เดี๋ยวเราวัดดูนะวิธีวัดเราก็ตั้งคูณหนึ่งนี่แหละ วัดเส้นนี้ใช่ไหมมานี่มานี่วัดตรงนี้ก็ได้ครับ จุดนี้กับจุดนี้ไม่ขาดนะไม่ขาดเมื่อไม่ขาดปุ๊บ อันนี้24โวลต์เดี๋ยวตัวนี้นะ24โวลต์เดี๋ยวตัวนี้ rectify 24โวลต์เดี๋ยวตัวนี้ rectify 12โวลต์นะ ส่วนชุดนี้เป็นชุดไฟ5โวลต์ ไม่ช็อตนะ Optocouple ฝั่งด้าน output มันจะเป็นไดโอด ไดโอดก็คือวัดจะขึ้นค้างไม่ขึ้นค้างอย่างนี้นะ นี่ขึ้น ถ้าสลับสายจะต้องไม่ขึ้น อันนี้เป็นการเช็คอุปกรณ์คร่าวๆในวงจร ส่วนฝั่งทางด้านร้อนเนี่ย ด้าน hot กาวร้อนเนี่ยนะครับเขาเรียกฝั่ง hot เนี่ย มันจะเป็นทรานซิสเตอร์ วัดเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะ นี่ก็สรุปเบื้องต้นก่อนว่า opto เนี่ย ปกติเราจะเช็คอุปกรณ์รอบๆตรงนี้ดูนะครับ ให้เราดูว่าไฟมาเลี้ยง IC เนี่ยตรงไหน ซึ่งโดยทั่วไปก็จะเอาไฟจาก ขั้วบวกของไฟ 300 โวลต์นะครับ เอามาผ่าน R ผ่าน R แล้วลดค่าแรงดันลงมา ตอนนี้จะยังไม่เปิด circuit นะครับ ยังไม่หา circuit จะหาดูด้วยตัวเองก่อนนะไฟบวกเป็นเส้นนี้ อ๋อ นี่ไงวนมานี้เข้ามานี่นะ เข้ามาหา IC ตัวนี้ เส้นนี้เส้นที่เราไล่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวนี้เสียป่ะ ตัวยาวคือตัวนี้นะ ก็คือคำสั่ง power on มาฝั่งด้านนี้ ตรงนี้ก็จ่ายมาเส้นนี้นะเส้นนี้ เข้ามานี่เข้ามาหา IC ตัวนี้ด้านนี้นะ ก็เช็ค R ดู ตัวนี้ดู ค่าเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ น่าจะ 220 22 โอห์มนะเหมือนแดงแดงดำทองนะ 22 โอห์มดูว่าเราวัดได้ 22 โอห์มไหมถูกต้องนะครับ 22 โอห์มไม่ขาดเนาะ R ไม่ขาด ถ้า R ไม่ขาดปุ๊บ เดี๋ยวเราจะทำการ ซ่อมนะครับว่า ระบบคำสั่ง power on เนี่ยมันไปยังไงเท่าที่เราดูวงจรเนี่ยคำสั่ง power on มันก็จะออกมาที่ขานี้นะ ขานี้นะครับ ก็คือขาล่างสุดขอบด้านนี้นะตรงนี้ ถ้าเราดูก็คือขาล่างสุดตรงนี้ เอามาปุ๊บมันจะมาผ่านตัวนี้เป็น R แล้วก็เข้ามาที่อันนี้น่าจะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับ เข้ามาผ่าน opto couple ข้ามมาส่งมานี่นะตามลายวงจรนี้นะครับ เส้นทองแดงเนี่ย เส้นทองแดงก็เหมือนถนน รถวิ่งไปได้ถนนไปได้ถึงไหนก็ถึงกันนะ มันนี้ก็จะเป็นผ่าน R นะเข้ามาที่ IC pulse width หรือตัวสร้างความถี่ Opto couple Opto couple ก็คือตัวนี้นะครับแต่ดูแล้วขามันเป็นสนิมเลยนะดำครึกเลยนะซูมกล้องเข้ามาเนี่ยนะจริงๆแล้ววัดคร่าวๆตัวนี้เสียนะครับ ก็เลยจะมาไล่วงจรให้ดูว่าไฟฟ้าเส้นไฟมันวิ่งอะไรยังไงนะเดี๋ยวว่าดีอีกทีนะเข้ามานี่นะแล้วก็ มานี่ก็เข้ามาที่ IC pulse width ตัวนี้ pulse width ก็คือเป็นตัวลักษณะสร้างสัญญาณพันป้อนให้กับตัว MOSFET MOSFET ก็จะ on off แล้วก็ switching ก็จะทำงานได้ไฟ 12 24 โวลต์ถึงจะออกมาได้นะเดี๋ยวเราจะดูตัวนี้นะปกติแล้วไอ้สี่ขาเนี่ยเขาเรียก opto couple นะคือฝั่งด้านหนึ่งมันจะเป็นไดโอด ผมจะวัดให้ดูนะครับไดโอดเนี่ยไดโอดถ้าเราตั้งมิเตอร์ที่คูณ1วัดเนี่ยมันจะขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้ง อย่างตัวนี้ไม่ขึ้นนะว่าสลับวิธีจะต้องอย่างนี้ไม่ขึ้นสลับวิธีต้องขึ้นดูตัวนี้นะครับ มีขึ้น กับไม่ขึ้นนะ สองครั้งนะครับ อันนี้คือเราวัดในวงจร ส่วนขึ้นยังไงไม่ขึ้นยังไงก็ นึกถึงไดโอดนะ ส่วนฝั่งทรานซิสเตอร์เนี่ยมันจะไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับที่มันขึ้นก็ขึ้นโอห์มสูงเพราะว่ามันมี R มีอะไรอยู่ มาดูตัวนี้นะวัดให้ดูนะน่าจะมองเห็นนะครับไม่ขึ้น ตัวนี้ก็ไม่ขึ้น ตอนนี้ผมใช้โหลด โหลดนี่คือเป็นชุดป้องกันการช็อต คือถ้าหากแผงทีวีเรามีอะไรช็อตหรือเครื่องที่เราซ่อมอยู่มีอะไรช็อตปุ๊บเนี่ยหลอดตัวมันจะสว่างนะครับนี่คือว่าคำว่าช็อตก็คือเกิดการลัดวงจรพอลัดวงจรปุ๊บไฟก็จะมา drop หรือมาตกคร่อมอยู่ที่นี่นะก็คือถ้าไฟสว่างจ้าแสดงว่ามีอะไรช็อตเดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับจับตรงนี้เลยจับเห็นไหม นี่ครับ เครื่องปกตินะ อันนี้คือเครื่องปกติ อันนี้คือไฟ 3.5 โวลต์จ่ายออกมา ไฟ 3.5 โวลต์จ่ายนะหลอดจะติด แต่ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ คือไฟมาปุ๊บมาผ่านปุ๊บออกมาปุ๊บผ่านหลอดแล้วก็เข้ามาเข้าวงจรตรงนี้ เราถอดปลั๊กออก เราจะถอด IC Opto สี่ขานี้ออกมาวัด เพราะวัดในวงจรแล้วมันเสีย ถอดออกมาเช็คดูอีกทีหนึ่งว่าเสียจริงหรือเปล่านะในการถอดเนี่ยเราจะต้องเอาตะกั่วใหม่ไปล่อเอาตะกั่วใหม่เนี่ยบัดกรีเข้าไปนะครับ เอาตะกั่วเข้าไปล่อแล้วก็จัดการดูดนะครับ ปุ๊บ ทีเดียวสองเลย ดูดทีเดียวออกสอง ฝั่งนี้ก็ ปุ๊บ ต้องเอาตะกั่วใหม่ไปล่อตะกั่วเก่าแล้วก็ดูดออกมานะครับ ยังไม่ออกเลยนะ มือนิ่มๆนะครับ เวลากดก็สะบัดข้อขึ้นนิดนึง ออกเรียบร้อยนะ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับขามันขาดเลย เนี่ย นี่คือสาเหตุที่ทำไมเราวัดแล้วมันไม่ขึ้นนะเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนดูนะครับ ในเบื้องต้นนะ อันนี้ก็คือ optocouple อันนี้คือเราแก้ไขแล้วนะครับ มันจะขึ้นค้างสลับสายวัดอย่างนี้นะครับ ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้นก็คือขึ้นค้างไม่ขึ้นค้าง อันนี้ก็คือสเปคหรือคุณสมบัติของตัว optocouple นะครับ อันนี้เรายังไม่ต้องใส่นะ ชุดอินเวอร์เตอร์ใส่แค่ชุดนี้พอ เราจะทดสอบดูนะครับยึด ground ยึด แผงวงจรให้ครบให้ถ้วน สายนี้เราจะยังไม่เสียบ เราจะเสียบไฟผ่านโหลดนะไฟผ่านโหลดตัวนี้เสียบเลยนะครับ คือเสียบปุ๊บไฟเข้าเลยนะครับจำไว้เลยนะ ไฟเข้ามาเลยแล้วก็ไฟ 3.5 โวลต์จะเข้ามาที่เมนบอร์ด พอเราสั่งเปิดหรือกดปุ่มเปิด มันถึงจะสั่งมาที่ขา power on แล้วมาเปิดไฟชุด 12 24 โวลต์เครื่องถึงจะติดขึ้นมานะครับ เราจะวัดแรงดันไฟฟ้าชุด 12 โวลต์ ซึ่งเดิมทีไม่ออกนะครับ เราตั้งมิเตอร์เท่าไหร่ดี 50 โวลต์ DC เพราะไฟตรงนี้คือไฟ DC จับที่โครงเครื่อง แตะนะครับ แตะที่ไดโอด ขาที่มีขีดขาวๆนี่ครับ แตะไว้ เสียบเลย เดี๋ยวเอาเบรกเกอร์ขึ้นก่อน วัดรอนะครับ ตั้งมิเตอร์ให้ถูกต้อง เรารู้ว่าเราจะวัดไฟ 12 โวลต์เราก็ตั้งที่ 50 เสียบปุ๊บ วัดปุ๊บ จ่ายแล้วเห็นไหมครับ เอามาแล้ว 12 โวลต์ เดิมทีไม่ออก ตอนนี้ออกแล้วนะครับ ปึ๊บ 24ล่ะ 24เราวัดได้นะครับ 24ตอนนี้เรากดไว้อยู่แต่24 โวลต์ต้องวัดตรงไหนเอ่ยอ๋อชุดนี้ 24 โวลต์ฝั่งนี้แก่แล้วตาฝ้าฟางเนี่ย24 โวลต์นะโอเคนะครับ 24 โวลต์ออก 12 โวลต์ออก 3.5 โวลต์ออกอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะดูว่า ผลงานเราจะเป็นยังไงนะ work หรือไม่ จับตั้งนะครับ ดูนะว่า มีโหลดช่วยอยู่นะครับ มีอะไรก็ ว่าอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ มันฉุด เพราะว่าวัตต์ของทีวีมากกว่าวัตต์ของหลอด มันฉุดนะครับ เราเพิ่มไฟเข้าไปไม่รู้จะได้ป่ะนะดูนะ ติดแล้วเห็นไหมครับ มาเลยจ้า มาเลยจ้า เรียบร้อยครับ